ไม่ว่าจะเป็นโรงงาน คลังสินค้า หรือ Built-to-Suit Project Alpha ก็พร้อมที่จะตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าได้อย่างครอบคลุม
Side Story.
Alpha Industrial Solution นะครับ เป็นผู้พัฒนา Industrial Property ให้เช่านะครับ ซึ่งประกอบด้วยคลังสินค้าและโรงงานนะครับ โดยโครงการของบริษัทนะครับตั้งอยู่ในจุดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับทางด้านโลจิสติกส์และก็ด้านอุตสาหกรรมของประเทศไทยครับปัจจุบันนะครับบริษัทมีโครงการทั้งหมด สิบ โครงการนะครับนะครับโดยส่วนใหญ่โครงการเนี่ยเราจะตั้งอยู่ทางด้าน อี อี ซี นะครับนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับอัตราการเช่าของบริษัทนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นอัตราการเช่าที่ค่อนข้างสูงนะครับก็ยังถือว่ามีการอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะครับผมนอกจากนั้นนะครับยังมีเรื่องของการย้ายฐานการผลิตนะฮะมายังประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ลงทุนจากประเทศจีนนะครับซึ่งทำให้มีความต้องการของโรงงานเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ในส่วนของ solution ทางด้าน Built-to-Suit นะครับเราเองก็มุ่งเน้นไปเรื่องของการพัฒนาคลังสินค้าที่มีความซับซ้อนสูงนะครับเช่นคลังห้องเย็นนะครับคลังระบบ automation นอกจากนี้ก็จะมีโรงงานนะครับการทางด้านการผลิตเองที่ลูกค้าต้องการให้เราลงทุนให้นะครับผมจุดมุ่งหมายของ Alpha นะครับก็คือเรื่องของ complete solution นะครับไม่ว่าลูกค้านะครับมี requirement นะครับประเภทไหนนะครับตั้งแต่เรื่องการหาพื้นที่นะครับการออกแบบการก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการที่มีความซับซ้อนนะครับเราเองก็พร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับแล้วก็ส่งมอบ solution ที่ดีให้กับลูกค้า
โครงการ Built-to-Suit เนี่ยเป็นการสร้างอาคารตามความต้องการของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเช่าในระยะยาว อันนี้เป็นหลักการของการ develop โครงการ Built-to-Suit ของเราครับ เรารับฟังความต้องการของลูกค้า pain point ของลูกค้า ปัญหาของลูกค้าทั้งหมดเนี่ยนะครับ เพื่อมาตั้งเป็นโจทย์ แล้วเราใช้ทีมงานของเราซึ่งมีความสามารถในการเข้าใจความต้องการของลูกค้า มีความรู้ในการ develop อาคาร มีความเข้าใจในเรื่องกฎหมาย แล้วก็การจราจรการขนส่งทุกอย่างครับ เพื่อมาสร้างเป็นอาคารที่ลูกค้าใช้แล้วจะต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริงๆ บริการของ Alpha ในการ develop โครงการแบบ Built-to-Suit นะครับ มันตั้งต้นด้วยการที่ว่าเรามีทีมงานที่มีประสบการณ์นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ทีมงานของเราเนี่ยประกอบด้วยคนที่มีความรู้หลากหลายนะครับ ทั้งทางด้านการขนส่ง การก่อสร้าง การออกแบบ และก็เทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะระบบ automation ในในคลังสินค้านะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอเรามาประกอบกันเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าใจโจทย์ของลูกค้า แก้ปัญหา pain point ของลูกค้าได้ Built-to-Suit Project นะครับมีลักษณะที่จะต้องทำงานร่วมกับลูกค้าครับเราต้องรับโจทย์จากลูกค้ามานะครับโจทย์ตรงนี้ประกอบด้วยความต้องการทุกๆอย่างที่ลูกค้าต้องการครับลดต้นทุนก็ดีนะครับความสามารถในการจัดเก็บก็ดีนะครับลดต้นทุนค่าขนส่งก็ดีโจทย์พวกนี้จะต้องเอามาทำงานร่วมกับทีมงานของเรานะครับเราจะต้องนั่งคุยกันและวางแผนร่วมกันต้นทุนค่าก่อสร้างที่เหมาะสมใน location ที่ทำให้ต้นทุนค่าขนส่งของลูกค้าถูกลงนะครับและสามารถ deliver อาคารนี้ส่งมอบให้กับลูกค้าได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีมงานเรามีประสบการณ์ในการทำ develop โครงการแบบนี้มากกว่า สิบ ปีนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันมายาวนานนะครับจากประสบการณ์ของเรานะครับเราผ่านการสร้างโครงการ Built-to-Suit ที่เป็นทั้งคลังสินค้าโรงงาน Training Center แล้วก็เป็นออฟฟิศนะครับและยังมีโครงการที่เป็นในรูปแบบอื่นๆอีกนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างอยู่ในทั้งในด้าน General Zone และ Free Zone ผลงานของ Alpha ในโครงการ Built-to-Suit นะครับตอนนี้เรามีโครงการทั้งหมด แปด โครงการที่เป็น Built-to-Suit นะครับอยู่ตั้งแต่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็หลายโครงการก็ส่งมอบอาคารให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับใน แปด โครงการนี้นะครับเรา มีลูกค้าหลากหลายธุรกิจนะครับตั้งแต่ Automotive นะครับโลจิสติกห้องเย็นนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะครับ เรามีโครงการทั้งหมด แปด โครงการซึ่งรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบๆ สองแสน ตารางเมตร Alpha นะครับมีความมุ่งมั่นในการที่จะ develop โครงการ Built-to-Suit นะครับจะเห็นได้ว่าเรามีทีมงานที่มีความเข้มแข็งนะครับมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ ที่หลากหลายในธุรกิจนะครับอันนี้เป็นความมุ่งมั่นของเราในการที่จะสร้างทีมงานนะครับเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าเพื่อให้ ตรงกับความขวัญของบริษัทเรานะครับคือ complete your solution ครับ
ธุรกิจของ แปซิฟิกห้องเย็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเก็บอาหารทะเลเป็นหลักนะครับศูนย์กลางของเราเองก็อยู่ที่สมุทรสาครนะครับพอมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยก็มีการขยายในการจัดเก็บจากอาหารทะเลเป็นพวก สินค้าปศุสัตว์นะครับสินค้านำเข้าจนกระทั่งเมื่อสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับเราก็ได้รู้จักกับกลุ่ม เจ ดับเบิลยู ดี นะครับก็ได้รวมกลุ่มกันได้มีการขยายกิจการออกไปทางที่ฉะเชิงเทราบางนานะครับเป็นสองไซต์แรกที่เราเริ่มออกจากสมุทรสาครก่อนที่จะรู้จัก เอส ซี จี เราก็มีการขยายคลังที่สระบุรีนะครับที่บางนากมยี่สิบสองนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเราอยากขยายออกไปในธุรกิจตรงนี้เนี่ยผมเรียนว่ามันเป็นธุรกิจที่นอกจากอาหาร เราก็ยังมีเวชภัณฑ์ มีสินค้าที่ต้องการอุณหภูมิอีกค่อนข้างเยอะนะครับผมคิดว่าการมีที่มีโมเดลของ Alpha เข้ามาช่วยในการบริหารสร้างคลังให้กับเราเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์ให้กับทาง ในกลุ่มของ Pacific ห้องเย็นซึ่งในเครือของ เอส ซี จี เจ ดับเบิลยู ดี ครับ ทาง Alpha ก็แนะนำเรามาว่ามีพื้นที่ที่รังสิต อยู่ริมถนนพหลโยธินนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยตัดสินใจ ขยายมาด้านเหนือเพราะเราคิดว่ามันต้องมีนิสแน่นอนคลังที่รังสิตนะครับของเราเรียกว่าแพ็ค R คำว่าแพ็คก็คือมาจากแปซิฟิก R ก็คือรังสิตแพ็ค R นี่อยู่ทำเลที่ผมคิดว่าเป็นทางผ่านเป็นเส้นพหลโยธินเป็นเส้นขึ้นทางด้านเหนือด้านตะวันออกเฉียงเหนือด้านด้านทางสระบุรีนะครับแล้วก็ผมคิดว่า ตรงแถบรังสิตเนี่ยมี อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้คลังสินค้าที่ควบคุมอุณหภูมิได้ แถบนี้ก็จะมี Distribution Center คือศูนย์กระจายสินค้าของหลากหลายห้างสรรพสินค้าที่ใช้บริการอยู่ นะครับโรงงานที่ต้องใช้ห้องเย็นถัดไปก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมนวนครซึ่งไม่ไกลจากตรงนี้ไปตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะทำเป็น Distribution Center ให้กับตามห้างเองผู้ประกอบการที่ต้องการใช้ในการกระจายสินค้าด้านเหนืออีกนะครับและเป็นที่แรกนะครับที่มีสามอุณหภูมินะครับเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำ เราก็ลองทำดูคิดว่าเราก็จะขยายในเรื่องของการให้บริการกับผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ที่เป็น cosmetic ตรงนี้เราก็พยายามจะจัดการอยู่จุดเด่นของที่นี่ก็คือว่าหนึ่งติดถนนใหญ่สองการดีไซน์ที่เหมาะสมกับการใช้งานการตรวจสอบรองรับระบบคุณภาพทั้งหมดผมคิดว่าทางอัลฟานะครับก็เข้าใจแล้วก็สามารถตอบโจทย์ในการที่เราต้องการอะไรได้ทั้งหมดครับการที่จะมีคลังลักษณะอย่างเงี้ยมันต้องมีผู้ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับเข้าใจผู้ใช้บริการการที่มีอัลฟาเข้ามาให้บริการเราเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ให้กับทางกลุ่มพวกเรามากนะครับ
Side Story.